สวัสดีครับผม เกษตรรอบบ้าน วันนี้ผมจะพามาดู นี่เลยครับ ดอกกระเจียวครับผม ถึงหน้าที่จะต้องปลูกกันแล้วนะครับ ที่ผมจะลงก็คือจะลงตรงป่าเนี่ยครับผม ป่าตรงนี้ ผมจะรื้อหญ้าตรงนี้ครับผมแถบนี้ออก แถบนี้ครับ แถบนี้ออกไป แล้วก็จะเอามาลง ตรงนี้นี่ผมทำเสร็จแล้วนะครับ เกี่ยวหญ้าตรงนี้ไปเสร็จแล้ว เกี่ยวไปจนตรงโน้นครับ แล้วก็จะมาทำตรงด้านหลังเนี่ย เพราะว่า ถั่วเริ่มวายแล้วตรงด้านหลังเนี่ย แต่ตรงนี้ก็จะเกี่ยวหญ้า เกี่ยวเสร็จก็จะลง ดอกกระเจียวครับ ตรงนี้ แถบนี้ด้านหลัง ดอกกระเจียวเนี่ยเป็นพืชชั้นล่างนะครับ เราสามารถปลูกแซมกับพวก ต้นไม้ใหญ่ได้ครับ ตรงนี้จะเป็นทางเดินนะครับ ไปโน่นนะ แล้วผมก็จะปลูกตรงข้างๆทางเดินเนี่ยตรงนี้ครับ ไปจนสุดแนว นู้นแนวนู้นไปตรงนู้นนะครับ แนวสุดนู้น ปลูกแซมกับต้น ฝรั่งครับ ปลูกแซมไปจนสุดนู่น สั่งมา3 โลครับ เดี๋ยวมาลองดูครับผม ว่าหลังจากปลูกไปแล้วกี่เดือนมันถึงจะ ขึ้นสวย เสร็จแล้วเสร็จแล้ว นี่ครับนี่มาดู ผมปลูกใส่ป่าหญ้าเลยนะนี่ครับมาดูนี่เลย นี่ปลูกใส่หญ้าเลย เห็นไหมครับ เสร็จแล้วเสร็จแล้วรดน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อยครับ ภารกิจวันนี้ตอนเช้าเรียบร้อย